สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการไขรหัสเซียนนะคะ อยู่กับโสภาฉันทารุไมยนะคะ ภาพของการลงทุนในช่วงที่ SET ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ คุณผู้ชมเคยเกิดคำถามไหมคะว่า เราซื้อหุ้นหรือว่า เอ๊ะการขาดทุนนั้นมันจะทำให้เราต้องออกจากตลาดหุ้นหรือเปล่า และถ้าเราออกจากตลาดหุ้นเราจะไปทำอะไร เราจะไปหาผลตอบแทนยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคุณผู้ชม อย่างถ้าเรามีหุ้นของ CPALL จากราคาที่อยู่ด้านบนแล้วไหลลงมาแถวๆสี่สิบเจ็ด เราไม่ได้เห็นราคานี้นานมากนะคะ แต่ตอนนี้กลับมาแถวๆห้าสิบบาท คุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมว่า เอ๊ะ เราจะซื้อหุ้น CPALL ถือหุ้น CPALL รับปันผลดีไหม ถือต่อไปดีไหม หรือว่าเราจะไปเปิดร้านเซเว่นดี เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาลองหามุมคิดกันดู ว่าระหว่างการที่เราจะซื้อหุ้นของ CPALL ซื้อแล้วถือลงทุน กับการที่บอกไม่เอาละ เอาเงินลงทุนก้อนนี้นะ มาเปิดเป็นร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น จะดีกว่าหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้คุยกันในมุมนี้กันนะคะ กับคุณคณิตนิมมาลัยรัตน์ค่ะ เจ้าของเพจนายแว่นลงทุนค่ะ คุณแว่นสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอย สวัสดีอ่าเพื่อนๆทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปคุยกันในประเด็นที่บอกว่า เอาล่ะ ลองมา ลองมาช่วย brainstorm กันนิดนึง ว่าเราจะทำยังไงดีกับมุมที่ว่าเราจะซื้อหุ้น เซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อหุ้น CPALL หรือว่าเราจะไปเปิดร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคุณแว่นเนี่ยเป็นนักลงทุนที่มีสไตล์การลงทุนแบบพยายามหาหุ้นที่มันแบบเติบโต แต่ในภาวะที่เราลงมา หนึ่งพันสองร้อย ต้นๆ หลายคนบอกว่านอกจากจะไม่เห็นการเติบโตแล้วนะคะ คุณแว่นอาจจะเห็นความ ความแย่จะบอก <laughs> เห็นความแย่ของหุ้น
ความแย่
<laughs> ที่มันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย
ครับ
ณ วันนี้ที่คุณแว่นอยู่ในตลาดมานานพอสมควรเนี่ย เรามองเห็นโอกาสไหม เรามองเห็นหุ้นเติบโตไหมคะ
เออยังเห็นอยู่ตลอดเวลาครับ คือตลาดลงมาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับที่วอร์เรนบัฟเฟตต์บอกครับ เหมือนอยู่ในฮาเลมครับ
จริงๆคือเยอะใช่ไหม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เราจะเลือกได้แบบได้เพจเมนต์งามไหม
ใช่ ก็คือจริงๆ ถ้าให้พูดตรงๆ ก็คือขึ้นอยู่กับวาสนาเราด้วยนะอ่าบางทีเราเลือกเลือกแล้วแบบมันอาจจะเอ้ยตัวนี้มันไปได้เร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเลยครับที่อาจจะสร้างเศรษฐีใหม่ที่เป็นเศรษฐีหุ้นไทยด้วยซ้ำ
อืม อ๋อ อย่างนั้นเลย แปลอะไร อะไรตรงจุดไหนที่คุณแว่นคิดว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นแบบโอกาสในการสร้างเศรษฐีใหม่ได้คะ
ก็อย่างวันนี้ผมก็เจอหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ ราคาลงจากประมาณสัก อ่าลงมาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> แต่ว่าปันผลยังเหมือนเดิมปันผลก็จากที่เคยปันผลน้อยๆตอนนี้ก็ปันผลประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ทีนี้พอปันผลเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็ไปดูเออกระแสเงินสดเขาดีเขาจะปันผลนี้ไปได้ต่อเนื่องไหมผมก็ค้นพบว่าเออมันทำได้มันสามารถทำได้ ไอ้หุ้นแบบเนี้ยผมว่าสถานะแบบเนี้ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะ เดี๋ยวมันก็จะต้องปรับขึ้นไปอย่างน้อยก็คือให้มันปันสมมุติว่าอ่าแบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปันผล
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ไหวเหรอครับคุณจอย
อืม
อ่ามันก็ต้องปรับขึ้นไปใช่ไหมครับพอสมมุติว่าปรับไปเหลือสักปันผลสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหุ้นมันก็ขึ้นได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ย คุณผู้ชม
อย่างเงี้ยเต็มตลาดเลยตอนนี้ <laughs>
คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม เห็นโอกาสเพิ่มเติมขึ้นไหม เพราะว่าคุณแว่นไม่ได้พูดถึงเลยว่า โอ้โห ราคามันลงมา เจ็ดสิบแปดสิบ จริงๆ ถ้าเรามีหุ้นตัวนั้นอยู่เป็นลมแล้วนะคะ
เป็นลมใช่ <laughs>
เพราะว่า <laughs> ว่าขาดทุน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นลม เพราะมาแลกกับปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลายคนจะบอกว่า โอ้โห มันไม่เห็นจะสมน้ำสมเนื้อเลยกับสภาวะตลาดแบบนี้ แต่คุณแว่นบอกว่าราคาที่มันปรับตัวลงมาปุ๊บ ถ้าเราซื้อณวันนี้ ราคาที่ลงมาแน่นอน ดีเวเดน มันสูงขึ้น
ใช่ครับใช่
มันคุ้มค่าเพราะว่าสถานการณ์นี้จะไม่ได้คงอยู่แบบนี้ตลอดไป
ใช่ครับก็อย่างน้อยที่สุดคือถ้าดอกเบี้ยอ่าประเทศไทยมันลดลงผมว่าไอ้การปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ไม่ไหวหรอกครับ
อืม
มันจะต้องมีการปรับปรับให้มันลดลงพอปรับลดลงก็คือราคาหุ้นที่ขึ้น
ค่ะ งั้นฝากทริคนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้นี้เล่า เล่ามานิดหน่อยละ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่า เฮ้ย อยากหาบ้างอะ อยากหาหุ้นที่คุณแม่คิดว่ามันจะมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นหุ้นเติบโตได้ ข้อหนึ่งเขาต้องทำไงคะ หนึ่งคือเอาต้องหาราคาลงมา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไหม
ใช่อันดับแรกเลยก็คือหาหุ้นที่ลงเยอะๆนะครับลงเยอะๆแล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันลงเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอาจจะผมยกตัวอย่างหุ้นบางตัวเนี่ยลงเยอะอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างนะผมไม่มีหุ้นตัวนี้คือ เอ โอ ที ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ โอ ที อะตอนลงเยอะตอนที่มีเขาเรียกว่าจะใช้คำว่าอะไรดีปิดสนามบิน
หลังงบออก
ไม่ไม่ก่อนหน้านั้นนานๆเลยอะครับปิดสนามบิน
อ๋อ อ่ะ ไปสนามบิน
แล้วลงเยอะ อ่าแล้วตอนนั้นคนก็คิดว่าเฮ้ยมันจะต้องลงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าปรากฏอันนั้นเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวมันก็ขึ้นแบบโอ้โฮระเบิดระเบ้อเป็นหุ้นผมว่าเป็นหลายหลายร้อยเปอร์เซ็นต์หลายพันเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยมั้งขึ้นมาใช่ไหมครับแต่พอโควิดปุ๊บสนามบินถูกปิดเหมือนกันแต่หุ้นกลับไม่ค่อยลง
อืม
แปลว่าเหตุการณ์เดิมมันใช้ไม่ได้ครับ อาอันเนี้ยเราต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าหุ้นที่มันลงเนี่ยมันลงด้วยเหตุการณ์ที่แบบถ้าเป็นของเดิมเนี่ยสมมุติว่าเป็นเหตุการณ์เดิมๆที่คนรู้กันอยู่แล้วบางทีมันกลับน่ากลัวด้วยซ้ำนะ
อื
<chuckles>
ม แต่ว่ารอบนี้เอ
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า
โอ ที เป็นด้วยเรื่องผลประกอบการมันอาจจะต่างกันไหมคะ
รอบนี้ผมผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าราคาลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
ถ้าเป็นเหตุผล
หนึ่งคือราคาลงเยอะแล้วไปหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร
อา
สองคือพอรู้สาเหตุเสร็จแล้วเหลือบไปดูอะไรต่อคะ
ก็คือรู้รู้สาเหตุเสร็จแล้วเราก็ต้องมองไปที่อนาคตครับว่าอนาคตสาเหตุเนี่ยมันจะหายไปไหม
อืม
อาอย่างตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยสนามบินมันไม่ได้ปิดไปตลอดหรอกแต่ว่าคนก็กลัวไงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาโควิดปุ๊บเฮ้ยสนามบินไม่ปิดไปตลอดหรอกตอนนี้คนเชื่อแล้ว
อืม
อาพอคนเชื่อหุ้นมันก็ไม่ลงไงครับ
<laughs> เออจริง
ใช่ไหมฮะทีเนี้ยคราวเนี้ยต่อไปเนี่ยอะไรที่เป็นสาเหตุตรงนี้เป็นชั่วคราวไหม
อืม
ถ้าบอกแล้วคนเชื่อเอ้ยแปลว่าสาเหตุนี้อาจจะยังไม่ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเราต้องคิดสองชั้นนะครับเหมือนหนังสือของ
อืม อืม
น่าจะเป็น Howard Marks มั้งที่เขียนอะว่าให้คิดสองชั้น
ค่ะ
ทำนองเนี้ยครับ
เสร็จแล้วเลือกไปดูปันผลไหมคะ
ปันผลเนี่ยก็คือผมตอนเนี้ยเมื่อก่อนผมก็ผมเป็นแนวหุ้น growth ปันผลผมเป็นน้ำจิ้มแต่ตอนเนี้ยคือเราก็เอาปันผลด้วยไงเอา growth ด้วยเอาปันผลด้วย <laughs> คือเอาทั้งสองอย่างได้เลยเพราะว่าตอนนี้หุ้นหุ้นที่มันลงเนี่ยทั้งมีการเติบโตแต่มันก็ยังลงผมก็แปลกใจนะบางตัวก็แล้วพองบประกาศออกมาอ้าวก็ดีนี่นา
เออ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างล่าสุดอะไรนะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่ว่าลูกอ่าเอาเอาเงินออกไปช่วยบริษัทลูกแต่ผมไม่พูดชื่อหุ้นนะเอาไปช่วยบริษัทลูกที่ทำอสังหาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วพองบออกมาอ้าวงบมันก็ดีดี
อืมอืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คล้ายๆกันเหมือนอย่างเซเว่นที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเฮ้ยเขาไปซื้อจะไปซื้อเซเว่นแอนด์ไอไหม
อืม อืม
จะต้องอะไรยังไงไหมแล้วก็หุ้นก็ลงถล่มทลายเลยแต่ถามว่าอ่าเงินที่ไปซื้อเซเว่นแอนด์ไอเนี่ยมันใช้ขนาดไหนคือยังไม่ยังไม่ทันยังไม่มีคนทันจะคิดกันนะขายก่อน
อ่า
<laughs> ครับแล้วขายต่อๆไปครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแตะในเรื่องของ ซี พี CPALL
ครับ
เอาตรงนี้ให้จบก่อน คือปันผลเลือกไปดูปันผลเสร็จแล้ว ถ้าราคาลงมาด้วยสาเหตุชั่วคราว ไม่ใช่สา ไม่ใช่ ไม่ใช่สาเหตุระยะยาว เป็นสาเหตุแค่ชั่วคราว และปันผลดี อันนี้คือทยอยทำการบ้าน
ใช่ครับใช่
ในภาวะตลาดแบบนี้นะคะ ซึ่งเข้าทางคุณแว่นเลย แว่นบอกว่าตลาดแบบนี้ชอบมาก
เข้าทาง
แล้วก็แบบว่าเห็นของ เห็น เห็นเขาเรียกอะไร เห็นหุ้นเต็มตลาดเลย ซึ่งเป็นหุ้นที่เข้าตากรรมการด้วย ที่เหลือกรรมการแค่ไปเลือก ว่าจะ
ใช่
เลือกเม็ดไหนที่เป็นเพชรขึ้นมานะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นทริคด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่ ไม่รู้สึกท้อแท้หมดหวังในสภาวะ ในสภาวะที่ตลาดเป็นแบบนี้นะคะ กลับมาที่เรื่องของที่เราอยากชวนคุณแว่นคุย เวลาที่หุ้นลงเยอะๆอะค่ะ บางทีไม่ได้เป็นที่ตัวเขาเอง อย่างเรื่องของ CPALL เนี่ย เป็นด้วยเรื่องข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นข่าวจากตัวแม่ จาก จากแม่ด้วยนะ จากเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เขาบอกว่ามีโอกาสที่มีการทาบทามกันจาก เซเว่น แอนด์ ไอ ที่ญี่ปุ่น อยากให้ไปซื้อเซเว่นที่ญี่ปุ่น แล้วก็แต่มูลค่าดีลมันอาจจะสูง แล้วก็ทำให้ผ่านทั้งกรุ๊ปเลย ปรับตัวลงมา แต่ที่หนักๆก็เป็นตัวของ CPALL ด้วยนะคะ ไหลลงมาจนราคาเนี่ยหลุดระดับ ห้าสิบ บาท ณ วันนั้นเชื่อว่าทุกคนตกใจ โอ้โห CPALL ลง ห้าสิบ บาท แล้วก็พอมันหลุดระดับสำคัญนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีแบบว่าลงไปเรื่อยๆนะคุณแว่น
ครับ
ก็จะมีคนมอง เอ้ยเดี๋ยวมันลงไป สี่สิบห้า มันลงไป สี่สิบ มากมายก่ายกอง ณ วันนี้สิ่งที่คุณแว่นถ้าอยู่ในตลาด เราเห็นราคาหุ้นปรับตัวลงมา กับข่าวที่ออกมาในลักษณะนี้เราตีความยังไงคะ
คือคือตอนมันลงเนี่ยมีคนบอกจะไปยี่สิบ
<laughs> เอาคุณแว่นเห็น ยี่สิบ เลยไหมเห็นที่ตัว
<laughs> ได้มีคนบอก
เห็นที่ตัวเลขยี่สิบ
บอกจะไปยี่สิบผมก็เฮ้ยมันจะถึงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วร้านเซเว่นที่มันเปิดอยู่นี่มันคืออะไรอะ
อืม
แล้วมันขยายทุกปีปีละเจ็ดร้อยสาขานี่มันคืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าอ่ะสมมุติว่าพอไปเจอดีล Seven and i ขึ้นมาใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็มีการประเมินออกมานะคือผมไม่ได้เป็นคนประเมินนะเขาบอกว่าจะต้องใช้เงินประมาณสักล้านกว่าล้านล้านอ่าอ่าสมมติตีไปสักสองล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยสมมติตีไปสักสองล้านล้านถามว่าสองล้านล้านเนี่ย
อืม
ซี พี CPALL ก็จะใช้เงินสองล้านล้านเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะเขาก็ต้องมีการเห็นบอกว่าไปชวนจะไปชวนอีโตอิโตชูใช่ไหม
อืม อืมคือจะต้องขอ
อ่า อิโตชู
ขอเงินกู้
อ่าก็คือจะต้องแบบไปชวนหลายๆที่แล้วถ้าสมมุติว่าผมว่าอย่างมากเต็มที่นะผมให้เต็มที่ผมไม่รู้ว่าดีลจะเกิดไม่เกิดนะอ่ะห้าแสนล้านห้าแสนล้านต้องใช้เงินห้าแสนล้านเนี่ยถ้าเขาไปกู้เงินที่ญี่ปุ่นตอนนี้ดอกเบี้ยญี่ปุ่นถูกแสนถูก
อืม อืม
จริงไหมครับถูกไหม
ถูก
อาจจะดีก็ได้นะใช่ไหมแล้วเราก็ได้โอ้โห Seven and i มามันอาจจะดีก็ได้มันถูกมากๆอะดอกเบี้ยญี่ปุ่นอะ
อืม
จริงไหมใช่ไหมครับแล้วสมมุติว่าอ่ะผมตีให้สี่เปอร์เซ็นต์เลยดอกเบี้ยสี่เปอร์เซ็นต์ห้าแสนล้านสี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับใช้เงินเท่าไหร่ก็คืออ่ะสมมุติว่าห้าแสนสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าพันใช่ไหมสิบเปอร์เซ็นต์คือห้าพันล้านดอกเบี้ยสี่เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยกว่านั้นอีกอะ <laughs> ที่ต้องจ่ายดอกต่อปีอะแลกกับการได้คือคือแบบบางทีเราก็ต้องคิดคิดไปคิดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม คิดถึงความเป็นไปได้
แล้ว อ่าความเป็นไปได้
ของข่าวก่อนที่เราได้ได้ข่าวมา เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าจนถึงณวันที่เราคุยกันเนี่ยดีลนี้ยังไม่ได้เกิดนะคะ ยังไม่ได้มีการ confirm ใดๆ แต่ว่าราคาลงมารับกับข่าวนี้ไปแล้ว พอเราประเมินเสร็จแล้ว คุณคุณแว่นให้น้ำหนัก จริงๆไม่ไม่คือก็ไม่อยากให้ตีความว่ามันจะมีโอกาสเกิดหรือไม่เกิดนะคะ แต่ว่าราคาหุ้นมันลงมาแล้ว ถ้าเรามีหุ้น
ครับ
CPALL อยู่ เราควรต้องทำยังไง
คือถ้าถ้าเรามีเราเราไม่มีอะเราดีใจ
เออถูก ถ้าเรา <laughs> ถ้าเราไม่มีเราดีใจเพราะราคาหุ้นลงมาถูกไหมคะ
ใช่ๆแต่ถ้าคนที่มีผมว่าก็เราก็ต้องดูพื้นฐานนะครับว่าพื้นฐานมันเป็นยังไงซื้อ Seven and i แล้ว ซี พี อ่า เซเว่น อีเลฟเว่น มันจะเจ๊งเลยเหรอ
อืม
เออคำถามมันจะเจ๊งเลยไหมถ้าคำคำตอบมันคือเปล่านี่ซื้อแล้วอาจจะดีด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าสมมติว่าราคาลงมาเยอะๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเกิดว่าเขาไม่ซื้อขึ้นมาเขาไม่ไม่ทำดีลขึ้นมาเอ้าแล้วลงมานี่คือมันคืออะไรอะมันก็ต้องกลับขึ้นไปปะ
อืม
ใช่ไหมหรือว่าถ้าซื้อแล้วมันดี แล้วมันมีการเติบโตเหมือนเดิมมันก็ต้องดีถ้าลงลงมาเยอะเรามีตังค์เราทำต้องทำไงครับคุณจอย
อ่า
<laughs> สมมติเรามีหุ้นอยู่แล้วนะอ่า
เดี๋ยวก่อน อ่า ก่อนที่จะไปถามว่าเรามีหุ้นอยู่แล้ว เราจะทำยังไง ถ้า ถ้าณวันนี้ลงมา ถามคุณแว่นก่อนว่าในมุมของคุณแว่นอะ CPALL ณวันนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มหุ้นประเภทไหน เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออ มันโตไปจน จนขีดสุดแล้วนะ มันอาจจะอยู่ในช่วงของการอิ่มตัวหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่หุ้นเติบโตในมุมของเราแล้ว จัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ
คือ ครับผมผมมองว่ามันโตอยู่แต่ว่าอาจจะโตช้าลง
อืม
ครับโตช้าลงเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีขยายไปต่างประเทศใช่ไหมครับเริ่มไปที่กัมพูชากัมพูชานี่เป็นร้อยสาขาแล้วนะ
อืม
ประมาณร้อยสาขาแล้วก็ไปที่สปปลาวนี่ก็ประมาณสักสิบสิบสาขาได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสิบสาขาแล้วก็เป้าในการขยายเขายังขยายต้องการขยายปีละเจ็ดร้อยสาขานะครับปีละเจ็ดร้อยสาขาเนี่ยยอดขาย CPALL ที่ผมเช็คมาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่าล้านต่อปี
อืม
นะครับก็คือตกสาขาละประมาณสักห้า ห้าสิบล้านมั้งยอดขายอ่ะ สามสิบถึงห้าสิบล้านนะครับถ้าขยายไปปีละเจ็ดร้อยสาขาตีต่ำๆที่สามที่สี่สิบล้านแล้วกันก็คือยอดขายก็ต้องโตขึ้นทุกปีก็คูณเอา
อืม
เพื่อนๆก็คูณได้ <laughs> ไปคูณเอานะครับใช่ไหมแบบเนี้ยก็แปลว่าเขามีการเติบโตอยู่ถูกไหมครับเขามี growth อยู่แล้วก็การเติบโตของเขาเนี่ยก็คืออ่าถ้าสมมุติว่าเขาอย่างอย่างถ้าเราเราดูของอ่าเซเว่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย net margin มันต่ำมากเลย
อืม
นะครับแต่ว่า C อ่า CPALL ที่ไทยอ่ะผมคิดว่า net margin สูงกว่า net margin สูงกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขามีพวกอาหารพร้อมทานไงครับ
อืม
พวกนี้ margin ดีแล้วก็มีเครื่องดื่มออคาเฟ่อะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
margin ดีซึ่งคนไทยก็ตอบรับแล้วเมืองไทยก็เป็นเมืองร้อนก็ชอบเข้าร้านเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแล้วพอยิ่งขยายเนี่ย margin เขาก็อาจจะ blend แบบดีขึ้นดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบคง margin ที่ที่สูงกว่าเซเว่นที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่ามันก็ยังเป็นหุ้นที่ไม่ได้แย่ครับ <laughs> ในความคิดผมนะเออไม่ได้แย่เลยแต่ว่าหุ้นแบบโดนโดนทำโทษซะจนแบบเหมือนกับว่ามันเป็นหุ้นที่มันแบบมันแย่
เออ
แต่ว่าถามว่าเราจะไปคาดหวังอะไรเยอะแยะกับกับเซเว่นอีเลฟเว่นที่มันมาขนาดนี้ก็ถ้าคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแต่ว่าชอบความมั่นคงชอบความค่อยเป็นค่อยไปผมว่าผมว่าราคาที่มันลงมาเยอะๆเนี่ยมันก็น่าสนใจ
อืม
ครับ
ยังโตแต่จะโตช้าลง แล้วปันผลล่ะคะ
ครับ
ถือว่าอยู่ในจุดที่น่าสนใจไหม
ปันผลตอนนี้เดี๋ยวนะผมขอเช็คตัวเลขเอ่อ <laughs> อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับ
ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะคะว่าฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเราจะลงทุนในหุ้น CPALL กับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราจะเอาเงินไปลงทุนในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ อยากให้นึกภาพตามนะ คุณผู้ชมใส่มาใต้คอมเมนต์ในระหว่างที่เราพูดคุยกันนี้ก็ได้นะคะ ว่าคุณผู้ชมคิดว่าถ้าคุณผู้ชมมีเงินลงทุน คุณผู้ชมจะใส่ที่หุ้นของ CPALL หรือว่าจะไปเปิดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ
ผมปันผลประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับสอง
ปันผลอาจจะดูน้อยไปนิดนึง
ครับปันผลสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาโตต่ำๆเลยโตสัก เอ่อปีละสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะทำได้ก็คือเท่ากับเราได้ผลตอบแทนปีหนึ่งก็ก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ แล้วก็เราก็ถือไปเรื่อยๆทบต้นให้มันทบต้นไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังน่า
อันนี้เป็น เป็นมุมของหุ้น CPALL มาที่ร้านเซเว่นบ้าง ร้านเซเว่นน่ะ คุณผู้ชมต้องซื้อแฟรนไชส์
อ่าใช่
ต้องอาจจะต้องมี location มีทำเล ที่จะเปิดเป็นร้าน ถ้าประเมินณวันนี้กับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ เราควรเปิดร้านเซเว่นไหมคะ
ก็ร้านเซเว่นนะครับก็คือตอนเนี้ยอ่ายอดขายของร้านเซเว่นเนี่ยอ่าของเซเว่นทั้งหมดนะครับก็คืออยู่ที่อันนี้ผมดูจาก SET นะ ก็คืออ่าเดี๋ยวนะ revenue นะครับรายได้รวม อยู่ที่เก้าอ่าเก้าแสนประมาณเก้าแสนสองหมื่นล้านเก้าแสนสองหมื่นล้านเนี่ยตอนเนี้ยเซเว่นมีหมื่นห้าพันสาขาใช่ไหมครับก็หารไปผมหามาแล้วล่ะตกประมาณสาขาละห้าหกสิบล้านโดยประมาณ
อืม
ครับห้าหกสิบล้านเนี่ยตอนเนี้ย margin ที่เขาทำได้เนี่ยก็คืออยู่ที่ เอ่อประมาณสองเปอร์เซ็นต์เอ๊ะเดี๋ยวนะโทษทีสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือสาขาละอ่ะผมตีตีต่ำๆก็ได้สาขาละสี่สิบคือมันแล้วแต่สาขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คูณจุด อ่าศูนย์สองแปดเนี่ยก็เท่ากับว่าทำกำไรปีหนึ่งประมาณสักหนึ่งจุดหนึ่งสองล้าน
อืม
นะครับถ้าเราเปิดร้านเซเว่น นะครับผมคิดว่าลงทุนเซเว่นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับทำเลด้วย แต่ค่าแฟรนไชส์เขาเนี่ยถ้าเท่าที่ที่ผมไป อ่าดูข้อมูลมาเนี่ยก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่ารวมค่านู่นค่านี่ค่าอะไรผมคิดว่าเปิดร้านเซเว่นร้านหนึ่งอะอย่างน้อยน่าจะต้องมีเงินสักสามถึงห้าล้านนะครับ
อืม
ต้องมีนะอ่าถ้าสมมุติว่าอ่าเราตีไปที่ห้าล้านเนี่ย ห้าล้านได้ได้มาล้านกว่าบาทนะครับ
ก็
อ่า ก็ประมาณประมาณเอ่อ ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะน่าจะได้นะครับก็คืออ๋อโทษทีอ่าประมาณ อ่าลงทุนห้าล้านได้มากำไรปีละล้านกว่าบาทใช่ถูกต้องครับก็คือคืนทุนภายใน เอ่อ ห้าปีไหมน่าจะประมาณสี่ห้าปีอะครับ
อืม ระหว่างที่ชั่งน้ำหนักกันแล้วปุ๊บ ถ้าลงทุนในร้านเซเว่น ฟังแบบนี้นะคะ ดูคุ้มค่ากว่านะ เพราะคืนทุนภายในห้าปี
ใช่แต่เรามีเงินขนาดนั้นไหมอะ
อ่ะ วัดที่ อ่ะ ถูกต้อง เราต้องวัดกันที่เงินลงทุนก่อน ถ้าสมมติเรามีเงิน เอาห้าล้าน คุณว่าคิดว่าไปลงทุนเปิดร้านเซเว่น
อ่าฮะ ครับแต่ว่าเราต้องเหนื่อยด้วยนะเราต้องมีลูกน้องด้วยเราต้องดู
อืม
STOCK ต้องแต่ว่าอะโอเคเซเว่นเขาอาจจะมี มีระบบมีอะไรให้เราใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็คงไม่ได้นั่งนั่งนอนๆอยู่สบายๆแน่นอน ใช่ไหมครับก็คือเราก็ต้องไปคอยไปคุมไปดูใช่ไหมครับ
อ่า คืออันนั้นเป็นเจ้าของที่ เจ้าของธุรกิจตัวจริง เสียงจริงที่ต้องลงไปทำงานด้วย
ครับ
กับเงินลงทุนที่ขั้นต่ำคือคิดว่าประมาณสักห้าล้านบาท
อ่า
คือถ้ามีเงินลงทุนห้าล้านบาท แล้วคิดว่าตัวเองมีเวลามากเพียงพอ เปิดร้านเซเว่นก็ได้ แต่กลับมาที่หุ้นของ
ครับ
CPALL เราอาจจะไม่ได้ใช้เงินลงทุนถึงห้าล้านบาท
ใช่ ก็คือเราเรามีเงินเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นไง ใช่ไหมฮะหรือว่าเรามีเรามีเงินห้าล้านเราไม่อยากเหนื่อยเราก็ซื้อหุ้นซื้อหุ้นแล้วเราก็รอกินปันผลไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ได้ก็คือแล้วมันมันมันแล้วแต่ครับแล้วแล้วแต่คนคนอยากจะแต่ถ้าให้ผมไปทำร้านเซเว่นผมไม่ทำอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมคะ
เพราะอ่าเพราะว่าเพราะว่าผมผมไม่อยากจะไปวุ่นวายกับลูกน้อง
อ
ใช่ไหมืครับผมผมอยากจะเป็นผู้ถือหุ้นมากกว่าพอเป็นผู้ถือหุ้นปุ๊บสมมุติว่าเออมันไม่ดีขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยผมก็สามารถขายหุ้นทิ้งไปได้เลย
ม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าแต่ถ้ามันดีเออผมก็ถือต่อไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราทำนอกจากว่าผมอาจจะมีที่ดินว่างๆแล้วมีทำเลที่ดี
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เขามาประเมินแล้วเออปรากฏว่าที่ดินเนี่ยสามารถลงทุนได้ อ่าผมก็ ที่ดินมันเป็นฟรีอยู่แล้วนี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือต้นทุนต่ำลงอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็อาจจะสนใจ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าไม่งั้นผมมาซื้อหุ้นดีกว่าสมมุติว่า
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเนี้ย อ่าถ้าไม่นับหุ้นเซเว่นอย่างเดียวนะมันมีหุ้นที่ราคาแบบลงไปต่ำๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมมีโอกาสที่จะทำทำหุ้นพวกเนี้ย ไม่ใช่แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีอะ <laughs>
อืม
เอออย่างเงี้ยแล้วผมก็ผมผมก็ต้องเอาเงินเอาเงินผมแต่ว่าผมก็ต้องอยู่อยู่กับการลงทุนตลอดก็คืออ่าเขาเรียกว่าผมทำอย่างเงี้ยมาสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะแล้วผมก็อยู่กับมันตลอดผม
ค่ะ
connect กับมันตลอดแต่ว่าถ้าผมไปทำเซเว่นเนี่ยผมต้องไปสตาร์ท สตาร์ทนับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนเนี่ยแหละแล้วแต่เหตุผลของแต่ละคน
อืม ค่ะ แต่ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณแม่ณวันนี้ประเมินจากทุกสิ่งและประเมินจากทั้งภาพรวมเศรษฐกิจ
ครับ
ประเมินทั้งจากความเสี่ยงของตัวเอง แล้วก็ประเมินจากทั้ง โอกาสและเรื่องของเงินลงทุน คิดว่าถ้าให้เลือกระหว่างหุ้นกับร้านเซเว่นฟังดูเหมือนจะเลือกหุ้นนะคะ
อ่าใช่ก็คือถ้าถ้าเรามีเงินน้อยนะครับไม่ต้องคิดเลยครับเรื่องหุ้น <laughs> ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะแต่ถ้าเรามีเงินพอประมาณนะครับก็ต้องถามตัวเองว่า
อืม ค่ะ
เราอะถามว่าคุ้มไหมผมว่ายังยังน่าสนใจนะเออที่ที่ลองดีดตัวเลขเมื่อกี้เนี้ยผมว่าดูน่าสนใจใช้ได้เลยนะแต่ถามว่าเราเราจะเราจะต้องใช้เวลาของเราเนี่ยไปกับ
อืม
ร้านเนี้ย อ่าเราจะต้องมีมีที่ถ้ามันไม่มีที่เราต้องเช่าต้องคิดคิดตัวเลขใหม่ต้องดีดลูกคิดอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ว่าต้องเช่าแล้วเสียค่าเช่าแล้วอ่าต้องมีบริหารจัดการ STOCK นะครับต้องมีลูกน้องต้องอะไรเราปวดหัวไหมเราอยากจะทำไหม
อืม <laughs> อืม
อ่าถ้าถ้า ถ้าเราอยากจะทำเราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำเนี่ยเราเล่นหุ้นไม่เก่งเล่นหุ้นแล้วติดดอย <laughs> ซื้อหุ้นแล้วติดดอยอยู่เรื่อยเออเราก็ไปทำถ้าเรามีเงินนะแต่ถ้าคนไม่มีเงินเนี่ยไม่ต้องคิดครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเราก็ซื้อสะสมหุ้นไปเรื่อยๆดีกว่า
ค่ะ วันนี้จริงๆชวนคุณแว่นมาคุยเอาด้วยด้วยด้วย
ประมาณ
story ง่ายๆ อยากคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้น อันนี้ก็เป็นเจ้าของเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะมีความคล่องตัวมากกว่า อาจจะใช้เงินลงทุนน้อยกว่า ในขณะที่ถ้าเราจะไปเป็นเจ้าของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจริงๆอาจจะใช้เงินลงทุนที่มากกว่า แล้วก็ใช้เวลาในการอยู่กับมันนานกว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพจริงๆตัวเลขที่เราคุยกันนะวันนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบโหหามาให้มันเป๊ะๆถ้าจะเป๊ะๆจริงๆคุณผู้ชมต้องทำการบ้านเองนะแต่ว่าอยากให้ได้เป็นมุมคิดเป็นมุมคิดนะคะว่าถ้าเราอยากลงทุนเนี่ย เงินก้อนหนึ่งที่เรามีอยู่เราสามารถทำอะไรได้บ้างจะลงทุนในหุ้นได้ไหมจะลงทุนในธุรกิจได้หรือเปล่าวันนี้ยกตัวอย่างสำหรับตัวของ CPALL แล้วก็ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น มาพูดคุยกันนะคะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมฟังเสร็จแล้วเนี่ยมีไอเดียอะไรบ้างคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมมีเงินสำหรับการลงทุนในหุ้นหรือว่ามีเงินสำหรับการทำธุรกิจแชร์ไอเดียกันมาค่ะและที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะคะวิธีการหาหุ้นเติบโตที่คุยกับคุณแว่นไปในช่วงต้นรายการช่วงนี้ว่างๆทำด้วยนะคะเราจะได้มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นไอเดียง่ายๆแบบนี้ค่ะใครก็ทำได้ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับไขรหัสเซียนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับการพูดคุยง่ายๆนะคะสัปดาห์หน้าจะหาประเด็นอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันคิดอีกติดตามกันในไขรหัสเซียนผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของทันหุ้นนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแว่นด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ